สวัสดีครับเพื่อนๆ สมาชิกกลุ่มพระเครื่องมงคลหลวงปู่ทิมอิสโกระยองนะครับ จากเมื่อเช้านะครับที่ได้โพสต์ถามว่า สมาชิกทุกๆท่านนะครับ ชอบองค์ไหนเป็นพิเศษ นะครับวันนี้เรามีคำตอบนะครับว่าทำไมเพราะอะไรถึง ดูยังไง นะครับหรือพระที่ท่านดูมาเนี่ยเป็นพระตลาดหรือท่าน อาจจะเดินตลาดมาก หน้าพระอาจจะเหมือนกันท่านก็เลยมั่นใจว่า พระนั่นแหละใช่นะครับแต่ในหลักความเป็นจริงคือต้องดูที่เนื้อพิมพ์ทรงนะครับ คาบสำคัญที่สุดนะครับ คาบนะครับอย่าลืมนะครับคาบไข่น้ำว่านนะครับอย่าลืมนะครับพระผงเนี่ยหลวงของพ่อเนี่ย จะไม่มีผสมปูนนะครับจะผสม น้ำว่านน้ำเถาวัลย์ น้ำผึ้ง ไม่มีน้ำเชื่อมนะครับ <laughs> เอาเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าองค์ที่หนึ่งเป็นยังไงครับ หลายๆท่านน่าจะเลือกอยู่ในใจแล้วนะ วันนี้ผมจะตอบให้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตอบด้วย แบบไหน หรือพี่ๆสมาชิกจะรับกันได้ไหมตอนที่ผมตอบนะครับ ไปดูกันเลยครับองค์ที่หนึ่งครับเริ่มจากซ้ายมือนะครับ องค์แรกนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ เขาเรียกว่า เลียนแบบดีกว่าครับเพราะเลียนแบบดีกว่าเพราะอาจจะใกล้เคียงกันอันเนี้ยผมจับมายี่สิบบาทเนี่ย พี่เชื่อผมไหมนี่ สองหน้าด้วยครับ พิมพ์พุทธซ้อน นะครับ ผมมองหนึ่งครับเนื้อครับความธรรมชาติ ความเก่า ไม่มีครับ ความเก่าไม่มีครับคราบน้ำว่านไม่มีครับ เนี่ยครับ ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรดึงดูดน่าสนใจนะครับ ทิ้งนะครับ วางนะครับถ้าเจอแบบนี้ วางนะครับ ต่อมาองค์ที่สองครับ อันนี้หลายคนอาจจะดูแล้วว่าใช่ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับบอลนะฮะดูบอลด้วยนะครับบอลลอยนะครับ บอลเป็นผิวนะครับ อันนี้ทำเลียนแบบของพิมพ์ เอ่อของ ไหลหลุมนะครับ บอลลอยนะครับ อย่าไปเอานะครับ วางเลยนะครับถ้ารีบเห็นอย่างนี้วางนะครับเรามาดูด้านหลังกันนะฮะบอลจะเป็นลักษณะเหมือนกับที่สเปรย์ครับเหมือนรถแต่งนะครับเอามาพ่นใส่ท่อกันนะครับ ประมาณนี้บอลก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยนะฮะ นี่ครับดูด้านข้างครับ ไม่จำเป็นต้องมองครับอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะ บอลเป็นแผ่นเลย ดูด้านหลังครับ ว้าว เพี้ยนนะครับ ด้านหลังไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ด้านหลังไม่ใช่อย่างนี้นะครับถ้าใครชอบแบบนี้ตามสบายนะครับ แต่ผมคนหนึ่งแล้วไม่ชอบนะครับ วางนะครับ ผมขอข้ามไปองค์ที่ สี่นะครับ ทรงพลครับพิมพ์ใหญ่ครับ ดูนะครับธรรมชาติมีไหมครับ ไม่มีครับมันครับ ดูบอลนะครับ บอลใหม่นะครับ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือเขาทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ยว่าพระของใครเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นกำไรไหมฮะ พระของแต่ละที่ที่ผลิตมา เขาจะทำตำหนิไว้นะครับ ผมดูอย่างนี้เลย เพราะของแท้นะครับไม่มีนะครับ เนื้อก็คนละอย่างนะครับบอลคนละสีเลยครับเห็นไหมฮะเงาไหมฮะ แต่มีกลิ่นนะ กลิ่นรอนสันครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะฮะหลวงปู่ทิมอิสริโก ถ้าใครเจอแบบนี้สลบครับ สลบนะครับ กุมารนอนครับ ถามว่าพิมพ์กุมารนอนมีไหมมีนะครับ แต่ไม่ใช่อย่างนี้นะครับย้ำนะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ แบบนี้ผมไม่เคยเจอนะครับ แต่กุมารนอนมีไหมมีครับ ไม่ต้องดูนะครับพิมพ์นี้ ของตลาดครับพระตลาดครับยี่สิบบาทสิบบาทครับเหมามาครับ ดูนะครับ วางนะครับ อ่าไล่ตรงนี้เลยนะครับทรงพล เหมือนกัน พิมพ์พุทธซ้อน ปั๊มซ้ำนะครับ หนึ่งหน้า อ่านี่ครับ องค์นี้แหละครับเคยมีปัญหาอยู่ครับที่บ้านอ่าไม่บอกดีกว่า <laughs> ให้มันจบไปครับ มีปัญหานะครับ นี่ เนื้อ ได้ไหมครับไม่ได้ครับ พิมพ์ไม่ได้ครับแต่มีนะครับ มีนะครับแบบนี้มีนะครับ แบบนี้มีนะครับแต่ไม่ใช่แบบนี้ครับ ไม่ใช่อย่างนี้เลย ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ มาองค์นี้กันครับ พิมพ์สวยนะฮะองค์นี้พิมพ์สวยนะ หลายๆคนอาจจะชอบนะครับพิมพ์นี้แตกลึกๆลงไปแล้วเนี่ยถ้าได้เจาะรายละเอียดลงไปเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นบอลไหมครับเห็นบอลกับเนื้อไหมฮะ ไม่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่มีนะครับเนื้อแข็งกระด้างนะครับ เนื้อด้านหมดเลยนะครับ อย่านะครับ ดูเผินๆอาจจะใช่นะครับแต่ไม่ใช่นะครับ นี่ นี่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 เม็ด เม็ดลูกปืนนี่เห็นไหม เห็นไหม ไม่ใช่นะครับวางนะครับพิมพ์นี้วางนะครับ เจอแบบนี้ผมวางนะครับ บอลไม่ใช่นะครับเนื้อไม่ใช่ครับเห็นไหม เห็นเนื้อไหมครับหลักการดูเบื้องต้นครับดูเนื้อดูพิมพ์ครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ใช่นะครับ วางนะครับ มาองค์นี้ครับนี่ธรรมชาติครับ ธรรมชาตินะครับแต่เราผมไม่ได้ครับ ใกล้เคียงครับ พิมพ์ทรงใกล้เคียงนะครับแบบนี้ครับ แต่ ไม่ใช่ครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับไม่ใช่นะครับแบบนี้ไม่ใช่นะครับเนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้หลังวัดไร่วารีมีไหมมีครับ มีนะครับหลังวัดไร่วารีมีนะครับแต่ไม่ใช่เนื้ออย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ได้ครับเหมือนกับพระที่เขาเอาเอาไปหมักอะครับ เอาไปหมักเพื่อให้เกิดคราบอะครับ อย่างเงี้ยครับ อย่านะครับเนี่ยเนื้อแห้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหม แข็งด้วยเนี่ย นะครับวางนะครับ อาจจะเป็นภูมิคุ้มกันอย่างดีนะครับดูไลฟ์ดูคลิปนี้นะครับ อย่างองค์นี้นะครับ นี่ เต็มครับ เต็มแผง เต็มแผงเลยครับนี่ ทำเหมือนเก่ามาก เต็มแผงนะครับพระแบบนี้นะครับพระที่ผมเอ่ยมาแบบนี้เต็มแผงผ้าขาวนะครับ ผ้าขาวคืออะไรครับ <laughs> เหมือนพี่ท่านหนึ่งบอกผมว่าผ้าขาวคืออะไรเออผมก็งงนะ เนี่ยฮะ แผงผ้าขาวครับเอ่อวางเวลาไปตลาดนัดใช่ไหมฮะวางผ้าขาวบนโต๊ะอย่างเงี้ยฮะอ๋อผมก็นึกได้ว่าเป็นผ้าขาว <laughs> ส่วนมากจะเจอแบบถ่ายมากับผ้าขาวนะครับผมจะรู้ทันทีเลยว่า คุณอ่ะเป็นพ่อค้า นะครับ ผ้าแบบนี้ครับถามเยอะมาถามเยอะมากแบบนี้ครับ อย่านะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่แนวทางการศึกษาของทางกลุ่มพวกผมนะครับ ไม่ใช่นะครับโยนทิ้งไปครับ นี่ครับ อันนี้จะมีความเอ่อความเก่า ความแห้งนะครับ ความมีมิติ ตัวนี้ แต่ ไม่พ้นสายตาผมครับ ไม่ใช่ครับ เห็นไหมฮะ พยายามทำให้เก่าครับ เนี่ยครับ พยายามทำขุย ออกมาเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะอ่าเนี่ยครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับแบบนี้ไม่ใช่นะครับ อ่าโยนทิ้งไปครับ นี่ครับ เฉลยนะครับ องค์ที่สามนะครับ เป็นพระวัตถุมงคลหลวงพ่อทิม ของแท้นะครับ ที่มาที่ไปดีครับองค์นี้ ถามว่าผมรู้ได้ไงครับผมมีข้อมูลครับถ้าท่านอยากรู้ข้อมูลส่วนตัวครับ นะครับ องค์เนี้ย ท่านดูนะฮะ ผิวเผินอาจจะไม่มีอะไร แต่พอหยิบขึ้นมาแต่แปลกนะองค์เนี้ยไม่มี มีสองท่านมั้งที่เลือก ผมถือว่าท่านสุดยอดนะครับดูพระแล้วนะครับดูพระเป็นนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เห็นเนื้อไหมครับ อ่ะถ้าไม่เห็นเดี๋ยวไฟส่องหน่อย เห็นเนื้อไหมครับนี่ครับ เนี่ยครับไข ไขน้ำว่านนะครับเพื่อนเพื่อนรู้ไหมตรงนี้ เนี่ยครับไขน้ำว่านนะครับ เห็นไหมเห็นพิมพ์ไหมฮะ เห็นดอกบัวไหมครับเห็นไหมฮะมันจะมีเส้นซ้อนนะครับเห็นไหม ดูขานะฮะ นี่ครับนี่ครับ พระมีมิติครับเนี่ยนี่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 ประมาณนี้ นี่ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับนี่ครับเนี่ยครับเก่าแน่นอน ไขน้ำว่านก็มีครับ เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ เห็นนะฮะเห็นบอลไหมครับ บอลเป็นลักษณะนี้นะครับดูด้านหลังครับ นี่ครับตะกรุดเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ลอยนะครับตะกรุดไม่ได้ลอยขึ้นมานะครับ เป็นอย่างนี้จริงๆเดี๋ยวผมให้ดูเจาะลงไปในเนื้อครับ และท่านก็จะร้อง โอ้ ใช่เหรอ ใช่ครับ ให้ตายครับท่าน ถ้าท่านไปแผงพระหรือตามตลาดนัดให้ตายยังไงก็ไม่เจอครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ พระไม่ได้อยู่ตามแผงพระนะครับแต่พระ อยู่ตามพื้นที่เขตนะครับ หลุดยากครับ หายากมากครับดูผมส่องนะฮะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าไม่ต้องส่องก็ได้มั้งเนี่ย อืมไม่ต้องส่องก็ได้เดี๋ยวผมจะ มันมีรูปอยู่โปรหนึ่งโปรไฟล์โปรหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะส่งไปนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปนี้ไปให้นะครับ พระพิมพ์แบบนี้นะครับ เก็บนะครับ เจอแล้วเก็บนะครับไข่น้ำว่านมาเต็มนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับนี่คือหลักการดูเนื้อพระจริงๆครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้จบเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมเจาะเรื่องเนื้อเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายไปให้ดูนะครับ จำไว้นะครับ จำแม่นๆนะครับ พิมพ์นี้ จำนะครับ วันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ ขอให้มีความรู้จากคลิปนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แคปได้นะครับ สวัสดีครับ